بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาความจำเริญเพิ่มพูนจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมาสู่แด่ผู้ชมทางบ้านทุกท่านพี่น้องครับเรากลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการด้วยรักและอิสลามนะครับรายการที่จะ นำเสนอความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของวิชาฟิกห์นะครับที่เราสามารถที่จะนำไปปฏิบัติได้นะครับในชีวิตประจำวันของเรานะครับเรายังอยู่กันในเรื่องที่ต่อเนื่องจากเมื่อครั้งที่แล้วนะครับก็คือบทที่ว่าด้วยกับบาบุนฟีอูจูบิศอลาติลญะมาอะติวะฟัฎลิฮานะครับบทที่พูดถึงความจำเป็นของการละหมาดญะมาอะห์นะครับแล้วก็คุณค่าความประเสริฐของการร่วมละหมาดญะมาอะห์นะครับวันนี้เรามาถึง ขึ้นย่อหน้าใหม่นะครับที่เป็นหัวข้อใหม่นะครับว่า เชคซอลาห์บินฟอซานขึ้นหัวข้อใหม่ว่า ฮุกมุลมุตะคัลลิฟิอันศอลาติลญะมาอะห์ วะมาตันอะกิดุบิฮิศอลาตุลญะมาอะห์นะครับฮุกมของคนที่ไม่ยอมมาร่วมละหมาดญะมาอะห์นะครับแล้วก็การละหมาดญะมาอะห์นั้นนะครับจะ มีผลได้ด้วยกับ จำนวนเท่าไหร่นะครับจะมีผลอย่างไรถึงจะเรียกว่าญะมาอะห์นะครับอันไหนที่ไม่เรียกว่าเป็นญะมาอะห์นะครับ อินนัลมุตะคัลลิฟะอันศอลาติลญะมาอะติอิซาศ็อลลาวะฮดะฮูฟะละฮูฮาละตานนะครับท่านเชคซอเลห์บินฟอซานบอกว่าแท้จริงคนที่ไม่ยอมมาร่วมละหมาดญะมาอะห์นั้นนะครับถ้าเขาละหมาดนะครับตามลำพังคนเดียวเนี่ยนะครับก็มี สองกรณีนะครับ มีสองกรณีด้วยกันนะครับเราจะฮุกกลมเขาเนี่ยนะครับให้แยกนะครับว่าเขาอยู่ในกรณีไหนในสองกรณีนี้นะครับอินนัลมุตะคัลลิฟะอันศอลาติลญะมาอะติอิซาศ็อลลาวะฮดะฮูฟะละฮูฮาละตานนะครับแท้จริงคนที่ไม่มาร่วมละหมาดญะมาอะห์นั้น ถ้าเขาละหมาดคนเดียวเนี่ยนะครับก็จะต้องมีสองกรณีนะครับอัลฮาละตุลอูลานะครับกรณีแรกนะครับหรือสภาพแรกอายะกุนะมะซูรันฟีตะคัลลุฟิฮิลีมารดินเอาคอฟนะครับ อันนี้หนึ่งก็คือ ในกรณีที่เขาเป็นผู้ที่มีอุปสรรคนะครับ ขัดขวางนะทำให้เขาไม่สามารถมาร่วมละหมาดญะมาอะห์ได้อันเนื่องมาจากการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือความหวาดกลัวนะครับ วะไลซะมินอาดะติฮิตตะคัลลุฟุลาลอัลอุซรนะแล้วก็ไม่ใช่ปกตินิสัยของเขานะที่จะไม่มาร่วมละหมาดนะถ้าหากว่าไม่มีอุปสรรคกีดขวางนะครับฟะฮาซายุกตะบุละฮูอัจรุมันศ็อลลาฟีญะมาอะติน นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีเช่นนี้เนี่ยนะครับเขาจะได้รับการจดบันทึกนะครับ ผลบุญนะให้ เหมือนกับคนที่มาร่วมละหมาดญะมาอะห์นะครับลิมาฟิลหะดีษซอฮีฮ์เพราะว่ามันมีปรากฏหลักฐานในหะดีษที่ซอฮีฮ์ว่าอิซามะริฎัลอับดุเอาซาฟะรกุติบะละฮูมากานะยะอมัลุซอฮีฮันมุกีมานะครับ เมื่อบ่าวนะครับคนหนึ่งคนใดนะครับ ป่วยหรือว่าเดินทางนะครับเขาจะถูกบันทึกนะให้ ในสิ่งที่นะ เขาเคยทำ นะเขาจะถูกบันทึกให้นะครับเหมือนกับที่เขาเคยทำเมื่อครั้งที่เขามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับซอฮีฮันนะครับแล้วก็มุกีมันในสภาพแล้วก็ในสภาพที่อะไรครับอยู่กับบ้านนะครับไม่ได้เดินทางไปไหนนะครับ فمن كان عازما على الصلاة مع الجماعة عزما جازما ولكن حال دونه ودون ذلك عذر شرعي كان بمنزلة من صلى مع الجماعة นะครับดังนั้น ใครก็ตามนะครับที่มีความ ตั้งใจอย่างแน่วแน่นะครับว่าจะมาร่วมละหมาดญะมาอะห์นะแต่ทว่านะ ก็มีอุปสรรคมาขวางกั้นระหว่างเขา กับความตั้งใจดังกล่าวนั้นนะครับซึ่งมันเป็นอุปสรรคนะครับ ที่นะ ได้รับการผ่อนผันตามบทบัญญัตินะครับก็คืออุซรุนชะรอียุนเป็นอุปสรรค ที่อะไรครับมีข้อแก้ตัวตามบทบัญญัตินะครับ กานะบิมันซิละตีนะครับใครที่มีสภาพเช่นนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขามีสถานะนะครับเท่ากับคนที่มาร่วมละหมาดญะมาอะห์นะซะรอนลีนียะติฮิตฏอยยิบะห์อันเนื่องมาจากเรามองที่เนียดที่ดีของเขานะครับอันนี้คืออะไรครับใน กรณีแรกนะครับผมขออธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็แล้วกันนะครับเพราะว่าพี่น้องบางทีฟังจากการอ่านแล้วก็แปลอ่านแล้วก็แปลมันอาจจะไม่ประติดประต่อต่อเนื่องนะครับก็คือในกรณีแรกเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าคนหนึ่งคนใดเนี่ยไม่มาร่วมละหมาดญะมาอะห์อันเนื่องจากมีเหตุจำเป็นนะครับเป็นเหตุที่อะไรครับเราสามารถที่จะเอาไปอ้างกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นะครับ ในวันกิยามะห์นะครับมันไม่ใช่ การไม่มาร่วมของเราเนี่ยมันไม่ใช่อันเนื่องมาจากความขี้เกียจนะ หรือ การปล่อยปละละเลยนะแต่ว่ามันมีอุปสรรคมากีดขวางจริงๆเนี่ยนะครับเขาบอกใครที่ ใครที่อยู่ในกรณีเช่นนี้เนี่ยหรือว่าอยู่ในสภาพเช่นนี้เนี่ยนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะบันทึกนะครับ คุณงามความดีบันทึกผลบุญให้กับเขาโดยอัตโนมัติเลยนะครับเหมือนกับว่าเขานะครับ ได้มาร่วมละหมาดญะมาอะห์นะครับเพราะว่ามีหลักฐานของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่กล่าวเอาไว้นะว่าใครก็ตามที่เขาป่วยนะครับหรือว่าเขาเดินทางเนี่ยป่วยนะครับ1ป่วย2เดินทางนะครับเขาจะได้รับการบันทึกผลบุญให้นะครับเหมือนกับที่ขณะที่เขา มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ในขณะที่เขาอยู่กับบ้านนะครับไม่ได้เดินทางไปไหนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่านะครับปกตินิสัยของเขาแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่ มีความเคร่งครัดนะครับกับเรื่องของการละหมาดญะมาอะห์นะครับตรงนี้ถ้าหากว่ามัน พลาดไปโดยไม่เจตนาก็ไม่ต้องลำบากใจนะครับไม่ต้องกังวลใจหรือไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจนะครับหรือไม่ต้องเศร้าใจใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าให้เรามั่นใจได้เลยนะครับว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะบันทึกความดีให้กับเรานะครับเหมือนกับที่เราเคยปฏิบัตินะครับ ต่อไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็มีหลักฐานสนับสนุนนะครับแต่ว่าเชคซาลาห์บินฟาวซานก็ไม่ได้ยกมานะครับเพราะว่าท่านคงจะคิดว่าอาจจะกลัวว่ามันจะยืดเยื้อไปนะครับผมอาจจะ เอามาเพิ่มเติมเสริมให้กับพี่น้องก็ได้นะครับจากหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่กล่าวเอาไว้นะครับว่ามันตะวัดฎอฟะอัฮซะนะวุฎูอะห์นะครับใครก็ตามที่ทำน้ำละหมาดแล้วก็ทำด้วยกับความประณีตเรียบร้อยนะครับซุมมารอฮะฟะวะญะดันนาสะกอดศ็อลลาแล้วหลังจากนั้นเขาก็ไปนะครับก็คือออกไปยังมัสยิดแล้วพบว่าผู้คนเขาละหมาดกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะอาตาฮุลลอฮุอัซซะวะญัลละมิสละ อัจริ มันศ็อลลาฮาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้นะครับ ผลบุญของเขานะเหมือนกับผลบุญของคนที่ได้ละหมาดไปแล้ววะลายังกุซุซาลิกะมินอุจูริฮิมชัยอานะครับ อาตาฮุลลอฮุอัซซะวะญัลละมิสละอัจริมันศ็อลลาฮาวะฮะดะรฮานะครับ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้แก่เขาซึ่งผลบุญเหมือนกับผลบุญของคนที่ละหมาด นะครับไปแล้วแล้วก็มาร่วมนะครับในละหมาดญะมาอะห์นะครับ วะลายังกุซุซาลิกะมินอุจูริฮิมชัยอาโดยที่นะครับ ผลบุญของเขานั้นจะไม่ลดหย่อนจาก พวกเหล่านั้นบุคคลเหล่านั้นเลยนะครับแม้แต่น้อยนะครับอันนี้ก็เป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์นะครับบันทึกโดยท่านอิหม่ามอบูดาวูดนะครับซึ่งเป็นการรับประกันนะครับว่าใครก็ตามนะครับที่ตั้งใจอย่างแน่วแน่แล้วเนี่ยนะครับแล้วก็มามัสยิดนะครับ แล้วปรากฏว่านะเขา ละหมาดกันเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นะครับเขาก็จะได้ผลบุญเต็มๆนะครับอันนี้นะครับในกรณีของคนที่ตั้งใจแล้วก็มาไม่ทันนะอาจจะเป็นเพราะว่าทางญะมาอะห์เขารีบอิกอมะห์กันหรืออะไรก็แล้วแต่นะตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับคนป่วยหรือว่าคนเดินทางนะครับ หรือคนที่มีอุปสรรคใดๆ มากีดขวางเขานะครับหรืออาจจะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะเกิดขึ้นกระทันหันทำให้เขาไม่สามารถที่จะมาร่วมละหมาดญะมาอะห์ได้นะแต่ว่าด้วยกับจิตใจของเขาที่ มุ่งไปยังพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ยให้กับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วนะครับ มุ่งไปสู่ญะมาอะห์เรียบร้อยแล้วเนี่ยพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บันทึกความดีให้กับเขาโดยอัตโนมัติเลยนะครับอันนี้ก็เป็นโบนัสอีกอย่างหนึ่งนะหรือเป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแถมให้นะครับ อันเนื่องมาจากจิตใจที่ดีงามของเขาแล้วก็อันเนื่องมาจาก กิจวัตรหรือว่านิสัยนะครับ ที่ดีของเขานะที่เคยยึดถือปฏิบัติมาก่อนนะครับ วัลฮาละตุซานียะห์ในกรณีที่สองนะครับ อายะกูนะตะคัลลุฟุฮุอานิสศอลาติมะอัลญะมาอะติลิฆอยริอุซรนะ ในกรณีที่สองคือกรณีที่การไม่มาร่วมละหมาดญะมาอะห์ของเขานั้นนะครับ ไม่ใช่เพราะมีอุปสรรคกีดขวางนะก็คือ เข้าใจง่ายๆคือตรงกันข้ามกับกรณีแรกกรณีแรกนั้นมีอุซรุนชะรอียุนก็คือมีอุปสรรคนะครับตามบทบัญญัตินะครับ ที่ ศาสนารุ่มอร่วยให้นะครับ แต่ว่าในกรณีที่สองเนี่ยก็คือไม่มีนะครับไม่มีอุปสรรคกีดขวางใดๆทั้งสิ้นนะครับ ฟะฮาซาอิซาศ็อลลาวะฮดะฮูตะซิฮุศอลาตุฮูอินดัลจุมฮูร ในกรณีเช่นนี้เนี่ยนะครับ หรือคนที่อยู่ในกรณีเช่นนี้เนี่ยเมื่อเขาละหมาดคนเดียวตามลำพังเนี่ยนะครับ การละหมาดของเขาเนี่ยถือว่าถูกต้องนะครับแล้วก็ใช้ได้ตามทัศนะของจุมฮูรุลอุลามะคำว่าจุมฮูรก็คืออะไรครับตามอุลามะเสียงส่วนมากนะครับ หมายความว่ายังมีอุลามะอีกบางส่วนเนี่ยบอกว่าใช้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าตามทัศนะของนักวิชาการส่วนมากแล้วบอกว่าใช้ได้นะครับถูกต้องนะครับ ลากินนะฮูเขาบอกตะซิฮุศอลาตุอินดัลจุมฮูรการละหมาดของเขานั้นถูกต้องนะครับใช้ได้ตามเสียงส่วนมากของบรรดานักวิชาการลากินนะฮูยัคซารุอัจรันอาซีมันวะซาวาบันญะซีลาแต่ถ้าว่าเขา ขาดทุน ผลบุญอันยิ่งใหญ่แต่ถ้าว่าเขาขาดทุนผลบุญอันยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ ภาคผลนะครับที่มันมหาศาลนะครับ لأن صلاة الجماعة أفضل من صلاة المنفرد ب27 درجة เพราะว่าการละหมาดร่วมกับญะมาอะห์นั้นมีคุณค่ามากกว่า การละหมาด คนเดียว ถึง27เท่านะ วะกะซาลิกะยัฟกิดุอัจรัลคุตุวาติลลตียัคตูฮาอิลัลมัสยิดแล้วก็ ในขณะเดียวกันหรือเช่นเดียวกันเขาก็อะไรครับ ขาดนะ ซึ่งผลบุญของก้าวนะย่างนะ หลายๆก้าวที่เขา ก้าวไปยังมัสยิดนะก้าวเท้าไปยังมัสยิด มาคุสรอนิฮิลิฮาซัสซวาบิลญะซีลิ ยะซะมุอิสมันอาซีมันนะครับยิ่งกว่านั้นเนี่ยนะครับ ทั้งที่เขานะครับนะประกอบกับที่เขาขาดทุนนะครับ ผลบุญตอบแทนที่มโหฬารนี้แล้วเนี่ยเขายังได้รับบาปที่ยิ่งใหญ่ด้วยلأنه ترك واجبا عليه من غير عذر เพราะว่าเขาละเว้นนะ การทำสิ่งที่เป็นวาญิบสำหรับเขาโดยไม่มีข้อแก้ตัวนะมินฆอยริอุซรินนะก็คือไม่มีข้อแก้ตัวณที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีอุปสรรคกีดขวางใดๆนะครับ วะรตะกะบะมุนกะรันยะญิบุอินการุฮุอะลัยฮิวะตะดีบุฮูมินกิบะลิวะลียิลอัมรนะครับแล้วก็ ถือว่าเขาได้ ประกอบนะครับได้ กระทำนะครับในสิ่งที่มันเป็นมุงกัรนะเป็นสิ่งที่มันน่ารังเกียจที่ จำเป็นนะครับ ที่จะต้องมีการว่ากล่าวตักเตือนนะครับ แล้วก็จำเป็นที่จะต้องมีการอะไรครับลงโทษนะจากอะไรครับผู้ที่ปกครองก็คือคนที่เป็นเจ้าเมืองนะครับหรือคนที่เป็นผู้ที่มีอำนาจถือกฎหมายเนี่ยจำเป็นต้องอบรม สั่งสอนแล้วก็ลงโทษเขานะครับฮัตตายะรุจิอาอิลารุชดีจนกว่าเขาจะนะ กลับไปสู่ความ ถูกต้องนะ ความเที่ยงตรงของเขานะครับ อันนี้ก็คือในกรณีที่สองนะครับที่ท่านเชคซอลาบินฟาวซานบอกว่าถ้าใครที่มาไม่ยอมมาร่วมละหมาดญะมาอะห์โดยไม่มีอุซรุนชะรอียุนเนี่ยนะครับ ไม่มีอุปสรรคกีดขวางหรือไม่มีข้อแก้ตัวไม่มีข้อแก้ต่างนะครับตามบทบัญญัติอิสลามแล้วเนี่ยนะครับ ถือว่าเขาขาดทุนมหาศาลเลยนะครับอันแรกก็คืออะไรครับผลบุญของการละหมาดญะมาอะห์นั้น ประเสริฐมากกว่านะครับ การ ละหมาดคนเดียวถึง27เท่านะครับพี่น้องก็ลอง คูณก็แล้วกันครับโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับ ผลบุญของเรานะครับประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับ ทำ1ได้10นะครับ ถ้ามาเรามาละหมาด5เวลานะครับเราก็ได้50นะครับ ถ้าเราละหมาดคนเดียวเราก็ได้50นะครับ แต่ถ้าหากว่าเรามาละหมาดร่วมกับญะมาอะห์เนี่ยนะครับพี่น้องก็เอาอะไรครับ50ไปคูณกับ27นะครับมันก็จะตกอะไรครับนู่นนะมหาศาลเลยพันกว่านะ พี่น้องก็คิดดูว่า คนหนึ่งนะครับ ถ้าเปรียบเป็นรายได้นะครับคนหนึ่ง มาสุเหร่านะครับแล้วก็ได้นะครับฟรีๆวันละ 1,000 2,000 เนี่ยกับอีกคนนึงอยู่กับบ้านได้วันละ50 บาทเนี่ยแน่นอนถ้าหากว่ามันเป็นสิ่งที่ ให้กันเห็นตอนดุนยาเลยเนี่ยคงไม่มีใครสักคนเดียวนะครับที่ ละหมาดอยู่กับบ้านนะแต่เนื่องมาจากว่าเราไม่มียะกีนนะครับเราไม่มีความเชื่อมั่นศรัทธานะอย่างแท้จริงกับ คำสัญญาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็คำสัญญาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะอีก เหตุผลหนึ่งหรืออีกหลักฐานหนึ่งที่ท่านซอลาห์บินฟารานยกมานะครับ สนับสนุนนะครับความคิดนี้หรือว่ามากระตุ้นให้เรามีความรู้สึกตระหนักนะครับถึงความสำคัญของการละหมาดญะมาอะห์แล้วก็มีความอยากก็คือย่างก้าวของเราแต่ละอย่างนะครับที่เราเดินไปย่างหนึ่งเนี่ยก้าวหนึ่งเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายกเราระดับหนึ่งนะครับแล้วก็อะไรครับลบล้างบาปให้กับเราบาปหนึ่งพี่น้องลองคิดดูนะครับโดยปกติเนี่ยอย่างน้อยๆที่สุดเนี่ยถ้าคนอยู่ใกล้สุเหร่าที่สุดเนี่ยอย่างน้อยๆก็100 209แล้วนะครับทั้งเดินไปแล้วก็เดินกลับนะครับ แล้วถ้าบ้านไกลออกไปเนี่ยนะครับยิ่งอะไรครับเป็น509นะครับเป็น 1,900นะครับโอ้โห แล้วคนเดิน5เวลานะครับไม่ต้องอะไรมากๆแค่เดิน5เวลาเนี่ย 1,900 5เวลาก็ 1,500 1,900แล้วนะในขณะที่คนอยู่กับบ้านเนี่ยนะครับไม่ได้เดินเลยนอกจากเพียงแค่5 99เท่านั้นเองแล้ว360วันนะครับ คูณ 5,000 เนี่ยนะครับ ต่อ1ปีเนี่ย360วันแล้วก็ถ้าเราทำเป็นนิสัยนะครับตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยโอ้โหระยะห่างของคนที่มาละหมาดร่วมญะมาอะห์กับ คนที่ละหมาดอยู่กับบ้านเนี่ยห่างกันชนิดฟ้ากับเหวเลยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราตระหนักนะครับถึงความสำคัญของการละหมาดญะมาอะห์ในเบื้องต้นเลยนะครับทั้งที่ยิ่งกว่านั้นเนี่ยการมาร่วมละหมาดญะมาอะห์เนี่ยยังมี อานิสงส์ของการมาร่วมละหมาดญะมาอะห์เนี่ยมากมายมหาศาลเลยนะครับ อายุฮัลมุสลิมเขาพูดต่อนะครับว่าอายุฮัลมุสลิมพี่น้องมุสลิมเอ๋ยนะครับ วะมะกานุศอลาติลญะมาอะติฮุวัลมะซาญิดนะแล้วก็สถานที่ของการละหมาดญะมาอะห์ร่วมกันนั้นก็คือบรรดามัสยิดต่างๆนะก็คือมัสยิดต่างๆนะ ลิซฮาริชิอาริลอิสลามเพื่อเป็นการแสดงให้เห็นถึงนะครับ ชิอาร์นะครับสัญลักษณ์ของอัลอิสลามนะครับ วะมาชุริอะตอิมาเราะตุลมะซาญิดีอิลลาลิซาลิกแล้วก็ไม่มี บัญญัติให้เราอะไรครับ มาร่วมกันทำให้มัสยิดมีชีวิตชีวาได้นะครับนอกจากด้วยกับวิธีการดังกล่าวนั้นก็คือ มัสยิดเนี่ยนะครับ จะ ไม่เป็นมัสยิดนะ มัสยิดจะไม่มีชีวิตชีวานะครับ มัสยิดจะไม่ดูอะไรครับ ไม่ได้รับการบูรณะนะ มัสยิดจะไม่ได้รับการพัฒนานะครับ มัสยิดจะไม่ได้รับการส่งเสริมให้มันมีภาพลักษณ์ที่ดีได้นอกจากการมาละหมาดญะมาอะห์เท่านั้นนะ เพราะว่าถ้าไม่มีละหมาดญะมาอะห์แล้วเนี่ยต่อให้มัสยิดใหญ่โตระโหฐานขนาดไหนก็ตามสร้างเป็น10 ล้าน100 ล้านประดับประดาด้วยเครื่องประดับอย่างไรก็แล้วแต่นะมัสยิดหลังนั้นก็จะกลายเป็นป่าช้านะหรือกลายเป็นหลุมฝังศพนะครับกลายเป็นกูโบนะ ประมาณนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าที่นะมีบัญญัติให้เรามาช่วยกันส่งเสริมสนับสนุนดูแลนะครับ บูรณะนะครับทางด้านจิตวิญญาณนะครับทำให้มัสยิดนั้นมันดูดีดูมีชีวิตชีวานั้นก็ด้วยกับเรื่องของการละหมาดญะมาอะห์เท่านั้นนะครับอันนี้เป็นภาพที่เห็นชัดเจนเลยนะครับพี่น้องนะเปรียบเทียบระหว่างมัสยิดสองมัสยิดที่อยู่ใกล้ๆกันนะมัสยิดของคนมูเกมหนึ่งมีคนมาละหมาดนะครับมีอะไรครับ เสียงอึกทึกคึกโครมนะครับมี ความมีการพูดจาพูดคุยนะครับอะไรกันในมัสยิดตลอดเวลาเนี่ยนะแตกต่างกับอีกมัสยิดที่อยู่ข้างๆนะ พี่น้องอาจจะมีประสบการณ์แบบนี้นะครับอีกมัสยิดหนึ่งเนี่ยเงียบเหงาเลยนะครับไม่มีคนมาละหมาดเลยมีวันศุกร์มากันทีหนึ่งนะหรือบางทีมีคนคนเดียวทำหน้าที่อาซานอิกอมะห์แล้วก็ละหมาดนะครับ อะไรประมาณนั้นถ้าคนนี้ไม่อยู่ก็ไม่มีการละหมาดนะครับ ต่อไปนะครับ วะฟีอิกามะติลญะมาอะติ ฟีฆอยริฮาตะตีตุลละฮาแล้วการที่เราไป และการที่เรา ไปสร้างนะครับ ญะมาอะห์ในที่อื่นที่ไม่ใช่มัสยิดเนี่ยนะถือว่าเป็นการบ่อนทำลายมัสยิดนะ ก็คือมัสยิดมีเราไม่ละหมาดนะครับ แต่ว่าอะไรครับ เราอาศัยความมักง่ายความสะดวกของเรานะครับ ก็ตั้งอะไรครับ ญะมาอะห์กันเองที่บ้านนะครับหรือบางที ญาติพี่น้องเราบางคนอาจตระกูลบางตระกูลอาจจะมีญาติพี่น้องเยอะนะไม่ต้องไปไหนละนะรวมตัวกันที่บ้านพ่อบ้านแม่นี่แหละนะ หรือบางที่ก็สร้างบาแลกันในบ้านเลยนะแล้วก็ปล่อยให้ มัสยิดร้างนะอันนี้ก็ถือเขาอันนี้คือความหมายที่บอกว่าและการที่ไปนะครับ ไป กระทำการละหมาดญะมาอะห์ในที่อื่นนะนอกเหนือจากมัสยิดเนี่ยเท่ากับเป็นการอะไรครับบ่อนทำลายมัสยิดนะครับ วะกอดกอลัลลอฮุตะอาลาและแน่แท้พระองค์อัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้นะครับว่าฟีบุยูตินอาซินัลลอฮุอันตุรฟะวะยุซกะรฟีฮัสมุฮยุซับบิฮุละฮูฟีฮาบิลกุดูวิวัลอาซอล ริจาลุลลาตุลฮีฮิมติจาเราะตุวะลาบัยอุนอันซิกริลลาฮิวะอิกามิศศอลาติวะอีตาอิซซะกาฮ์ ยะคาฟูนยะมันตะตะกัลลับุฟีฮิลกุลูบวัลอับซาร์นะครับ ในบ้านต่างๆในที่นี้หมายถึงในมัสยิดต่างๆหมายถึงบ้านของอัลลอฮ์นะครับในบ้านต่างๆที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อนุมัติให้มีการ เชิดชูเกียรตินะ ของบ้านเหล่านั้นแล้วก็ให้มีการ รำลึกนึกถึงพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารำลึกถึงนึกถึงพระนามของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในบ้านเหล่านั้นนะ ในบ้านเหล่านั้นเนี่ยจะมีบรรดาชายชาตรีทั้งหลายนะ ที่มาทำการตัสเบียะห์ให้แก่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งยามเช้าแล้วก็ยามเย็นบรรดาผู้ชายเหล่านี้เนี่ยการค้าการขายนะไม่ได้ทำให้เขานะ หมกมุ่นจนลืมการรำลึกนึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ลืมการที่จะมานะยืนหยัดนะกันในเรื่องของการละหมาดแล้วก็การจ่ายซะกาตพวกเขาเหล่านี้กลัววันหนึ่งที่นะครับ หัวใจ และสายตานั้นจะเหลือกลานในวันนั้นนะครับ อันนี้คืออายะห์นะที่37นะครับของซูเราะตุนนูรนะที่พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกล่าวเล่าชมเชยถึงบรรดาผู้ชายทั้งหลายนะครับที่ มีจิตใจผูกพันอยู่กับมัสยิดอยู่ตลอดเวลานะครับไม่ปล่อยให้บ้านของพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นถูกทิ้งร้างนะครับแล้วก็มาทำการรำลึกนึกถึงอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับมาทำการละหมาดกันนะครับแล้วก็มาพูดคุยกันในเรื่องของการจ่ายซะกาตนะครับรณรงค์ส่งเสริมกันในเรื่องของจ่ายซะกาตเพื่อช่วยเหลือคนในหมู่เก็มเดียวกันนะครับ หรือถ้าหากว่าคนในหมู่เก็มมันร่ำรวยกันหมดแล้วก็ค่อยขยายวงกว้างออกไปนะครับ โดยที่นะครับหน้าที่การงานของเขานะในที่นี้พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวถึงอะไรครับการค้าการขายนะเพราะว่าการค้าการขายนั้นเป็นอาชีพที่ เห็นเม็ดเงินที่ชัดเจนแล้วก็มีจำนวนที่มหาศาลนะทันตาเห็นมากกว่าอาชีพอื่นๆแม้กระทั่งการค้าการขายเนี่ยนะที่ทำให้เขาหมกมุ่นแล้วก็จดจ่อนะตั้งใจเพื่อที่จะเพิ่มพูนนะทรัพย์สินและรายได้ของเขาเนี่ยถึงกระนั้นก็ตามนะครับเมื่อถึงเวลาละหมาดปุ๊บพวกเขาจะ มุ่งมาหามัสยิดของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทันทีนี่คือบ่าวที่ดีของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ให้ความสำคัญกับบ้านของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากกว่าอาชีพการงานของเขานะครับ วะกอละตะอาลาและพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกอีกว่าอินนามายะมุรุมะซาญิดัลลอฮิมันอามานะบิลลาฮิวัลยามิลอาคิริวะอะกามัสศอลา นะแท้จริงแล้วนะ คนที่ จะ ยะมุรุนะ ยะมุรุนะมาจากคำว่าอุมรุนนะครับ ที่แปลว่าอายุไขนะครับก็คือ แท้จริงคนที่จะทำให้มัสยิดเนี่ยมันมีชีวิตอยู่ต่อนะครับแล้วก็มีอายุยืนยาวไปได้เนี่ยนะก็คือคนที่อะไรครับ คนที่อะไรครับทำให้มัสยิดแท้จริงบรรดาคนที่จะฟื้นฟูบูรณะนะครับทำให้บรรดามัสยิดต่างๆของเรามีชีวิตนั้นก็คือคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและวันสุดท้ายและ ดำรงไว้ซึ่งการละหมาดนะหมายถึงในมัสยิดนะครับนี่คืออีกอายะหนึ่งนะครับที่ ส่งเสริมและกระตุ้นให้คนนั้นให้ความสำคัญกับเรื่องของการละหมาดญะมาอะห์พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดถึงอะไรครับการบูรณะนะครับปฏิสังขรณ์นะทางด้านจิตวิญญาณนะ ไม่ใช่การบูรณะนะทางด้านวัตถุนะว่าคนที่จะทำให้มัสยิดดูดีมีชีวิตชีวานั้นก็คือคนที่มาอะไรครับละหมาดญะมาอะห์ในมัสยิดเท่านั้นส่วนการตกแต่งประดับประดาสร้างใหญ่โตระโหฐานอันนั้นไม่ใช่นะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
إن أردتم أن تكونوا شامة بين الورى فاقتفوا آثار جيل للمعالي سطرا. إن أردتم أن تكونوا شامة بين الورى فاقتفوا آثار جيل للمعالي سطرا، جيل زيد وأسيد.